สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะนำเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆมา เล่าสู่กันฟังนะครับ คือมีหลายท่านนะครับถามเข้ามานะครับ การอาราธนาพระ ของหลวงพ่อหนุนสุวิทโยจะใช้อย่างอย่างบทไหนอะไรอย่างไรนะครับลองมาฟังดูกันนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ การอาราธนานะครับมีมาตั้งแต่สมัย ก่อนแล้วนะครับ อาราธนาคืออัญเชิญนะครับ มีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ ตั้งแต่สมัยพุทธเจ้านั้นแล้วนะครับ ที่ท่านตรัสรู้นะครับ แล้วก็มีพระมีพระพรหมท่านหนึ่งนะครับ อาราธนานะครับ อาราธนาท่านมาสอนสั่งมาสอนมนุษย์นะครับ มาสอนสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ เมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ การอาราธนานะครับ ทีนี้นะครับ การอาราธนาพระเครื่องนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับผม แม้ว่าการอาราธนาเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับผม แบบแรกอาราธนาโดยบทสวดนะครับ อาราธนาพระนะครับ โดยบทสวดนะครับ แบบสองอาราอาราธนาโดยใช้คาถานะครับ นะครับ การอาราธนาโดยบทสวดเนี่ยก็มีมาตั้งสมัยไหนแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วครับ อย่างเช่นว่าการการอาราธนาของพระนะครับ พระที่ จะไปสวดงานบ้านนะครับ ก็อย่างเช่นว่าวิปตินะครับ วิปตินะครับผม หรือ ให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรม ครับ อย่างเช่น งาน บทสวดของพรหมาจุลกานะครับผม ต่อแล้วทีนี้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ การอาราธนาคือการอัญเชิญนะครับ กอัญเชิญนะครับ การอัญเชิญพระรัตนตรัยนะครับ มาเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเรานะครับ แล้วการอาราธนานะครับ แบบคาถาจะ แล้วก็แบบสองคือแบบคาถานะครับ คาถาอย่างเช่นว่าอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าเป็นพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษานะครับ ก็ใช้ได้ครับ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนังก็ใช้ได้นะครับ ผมใช้ได้หมดนะครับ แม้กระทั่งของหลวงพ่อหนุนก็ใช้ได้นะครับ ก็มีคนมาถามมาว่าจะใช้บทไหนได้นะครับ ก็ต้องถามก่อนว่า ถนัดบทไหนนะครับผมถนัดบทสวดนะครับ อย่างเช่นว่าบทสวดก็อิติปิโสก็ใช้อาราธนาได้ หรือว่าพุทธังสรณังคัจฉามินะครับ ก็เป็นบทสวดนะครับ ก็ใช้มาอาราธนาพระเครื่องได้นะครับ การอาราธนาพระเครื่องคือการขออำนาจบารมี อำนาจบารมีนะครับ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระรัตนตรัยนะครับ เข้ามาเป็นสิริมงคลนะครับ คุ้มครองตัวเองนะครับ การอาราธนาจะเกิดให้เห็นผลก็คือว่าต้องมีกำลังใจนะครับ กำลังใจแปลว่าบารมีนะครับ คือต้องมีกำลังใจมีศรัทธาด้วยนะครับ คือบารมีของเราเนี่ย เราจะทำยังไงครับ เราก็อย่างเช่นว่าศีลบารมีทานบารมีภาวนาบารมีนะครับผม เพื่อให้เกิดนะครับ เพื่อให้เกิดแรงอธิษฐานนะครับ เราก็ คืออาราธนาเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อเป็นพุทธานุสตินะครับ ธรรมานุสติสังฆานุสตินะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ การบทสวดของอาราธนาบารมีไม่ต้องสงสัยนะครับ ใช้บทไหนก็ได้นะครับ จะเป็นบทที่บทสวดก็ได้ หรือบทคาถาก็ได้ครับ หรือว่าคาถาของหลวงปู่ดูนะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้บทที่อาราธนาบารอาราธนา อาราธนาก็จะใช้บทสวดนะครับ เป็นอิติปิโสนะครับ ห้องแรกแล้วก็ คาถาพระพระ คาถาพระมหาจักรพรรดิและคาถาเงินล้านคาถาพระพุทธเจ้า คือ คาถามงกุฎนะครับ พระพุทธเจ้าแล้วก็คาถาบารมีสามสิบทัศนะครับ แบบย่อนะครับอาราอาราธนาพระนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะอาราธนาเหตุผลก็การปฏิบัติตัวของเราด้วยนะครับ ที่เราทำนะครับ ที่เรากำลังใจของเรานะครับศีลศีลบารมีครับ ทานบารมีนะครับ ที่ที่ทำให้ส่งนะครับ เกื้อเกื้อหนุนนะครับ ของชีวิตเราด้วยนะครับ นี่นะครับผมการอาราธนาพระนะครับ ที่ทำให้เห็นผลนะครับ ขึ้นอยู่กำลังใจของเราด้วยนะครับ ถามว่ารุ่นไหนนะครับ รุ่นไหนของหลวงพ่อหนุนนะครับ ที่ที่ ที่ หน้าแขวนเหมาะนะครับ ก็ต้องไปดูพระรวมแร่นะครับ รวมแร่ครับ หรือว่าเนื้อผงก็ได้นะครับ ลองชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับ ลองเอามาอาราธนาดูนะครับ ใช้ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ หรือว่าแต่ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าถามเนี่ยผมนะครับผมแนะนำนะครับ ก็คือให้เก็บของวัดนะครับ เก็บของวัดสร้างนะครับ จะจะยาวนะครับ จะยาวนะครับผม ผมก็มาชมนะครับ ผมก็แขวนรุ่นนี้ครับ แขวนสององค์อยู่นะครับ ครับ นี่คือการอาราธนา ก็เวลาสวดมนต์อ่ะพูดถึงนะ การสวดมนต์ผมก็พนมมือแล้วก็สวดนะครับ สวดนะครับ สวดมนต์อ่าอิติปิโสหรืออะไรนะครับ สวดมนต์พนมมือแล้วก็จับพระแล้วก็สวดมนต์อย่างนี้นะครับ จับนะครับ แล้วก็มือกำพระแล้วก็มือพนมนะครับ อย่างนี้นะครับ มือพนมมือนะครับ จับพระไว้นะครับ แล้วก็สวดอาราธนาไปเรื่อยๆนะครับ สวดบทไหนก็ได้นะครับ ที่เรา อ่า เป็นบทสวดของเราอิติปิโสนะครับ ผม อิติปิโสหรือว่าพระปริตนะครับ บทไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้าน คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า คาถาบารมีสามสิบทัศย่อนะครับ ผมก็ใช้แบบนี้นะมามาอาราธนานะครับ ประสบการณ์ก็ คือเมื่ออาราธนาแล้วนะครับ มีสิ่งมงคลนะครับ เข้ามาในชีวิตนะครับ เงินทองไม่ขาดสายนะครับ ส่วนแม่ผมก็โชคลาภเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่คือมาเล่าให้ฟังนะครับ การอาราธนาพระสมควรที่อย่างไรเราไม่ต้องสงสัยว่าจะใช้บทไหนนะครับ จะใช้ของอิทธิฤทธิพุทธานิมิตังก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ คือจะใช้เป็นบทสวดหรือใช้คาถานะครับ ต้องถามเราก่อนชอบบทไหนนะครับ อันนี้คือแต่การอาราธนาที่แท้จริงแล้วคือการอาราธนาบารมีนะครับ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ มี พระรัตนตรัยนะครับ มาคุ้มครองนะครับ มาคุ้มครองของมาคุ้มครองเรานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ในการ ในการที่จะออกไปไหนมาไหนนะครับ อันนี้นะครับ เช้าเย็นนะครับ แล้วแต่นะครับคือว่าคำว่าเช้าเย็นนี่คือช่วงเช้าออกไปนะช่วงเย็นก็มาอาราธนาคือสวดนะครับ คือบทสวดใช้บทสวดก็ได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับที่ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ บางคนมาถามว่าใช้บทไหน บทนี้ได้ไหมได้ได้ได้นะครับ แล้วก็พระหลวงพ่อหนุนก็สามารถทำน้ำมนต์ได้ด้วยนะครับ นะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมมีอะไรก็ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มานะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับผม